สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mir โฟร์ นะครับ แล้วก็คลิปนี้จะมาเป็นเกี่ยวกับการแนะนำเบื้องต้นของเกม Mir โฟร์ นะครับ ยังไม่พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองแล้วกัน เพราะว่าระบบยังเปิดไม่ครบนะ โดยตลาดกลางของเกมเนี้ย มันจะมีเป็นตลาดประมูลกับตลาดเหรียญดาโก้ ก็คือเหรียญของเกมเนี้ยที่เป็นเหรียญชื่อเหรียญคริปโตมันอะแต่ว่ามันเปิดตอนเลเวล สี่สิบ ซึ่งตอนนี้ผมยังเวลไม่ถึง ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ก็เลยขอข้ามไปก่อนเรื่องเงินเงินทองทอง โดยเกมนี้นะครับ เออสนุกไหมผมมองว่ากลางๆพื้นๆ เหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Auto บนมือถือธรรมดา แต่ว่าภาพมันสวย แล้วด้วยความที่ภาพภาพมันสวยใช่ไหม แล้วก็ดูเพลินๆไป แล้วก็ระบบมันค่อนข้างเยอะครับ ถึงมันจะปล่อยให้เราตี auto quest auto เงี้ย ซึ่งระหว่างที่เราเล่นอยู่ เราต้องคอยศึกษาระบบมันก่อนไง เราก็จะช่วงวันแรกๆอ่ะ วันสองวันแรกอ่ะ เราจะยังไม่ค่อยเบื่อหรอก เพราะว่าเรายังต้องแบบคอยอ่านอ่ะ แบบว่า เอ้ย อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรวะ คอยหาแบบว่าคอยจดจำตำแหน่งอ่ะ แบบว่าสิ่งที่อยู่ตรงเนี้ย ไอคอนนี้ การสร้างการประสาน ปลดผนึกอะไรพวกเนี้ย มันคืออะไร แล้วต้องแบบค่อยๆแบบดูบ่อยๆจนเราจำได้อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยยังไม่เบื่อหรอกวันแรกๆอ่ะ มีอะไรให้จำเยอะ แล้วต่อมาเกมนี้มันจะดำเนินหลักๆด้วย quest นะ ก็คือมันจะมีหัวข้อไอ้ตรงเนี้ย รูปบวก แล้วคลิกคลิกบวกปุ๊บ หลักๆเกมนี้คือเราจะทำแต่ quest นะทุกคน ก็กดมาที่ภารกิจ มันก็จะมีภารกิจกับคำขอ โดยภารกิจที่เป็นแบบรูปแบบคำขอเนี่ย เราจะสามารถรับได้แค่ครั้งเดียว เอ้ย ทีละครั้ง ทีละ quest แต่ภารกิจเนี่ย มันจะมีเป็นภารกิจที่เป็นรายวันสามารถทำซ้ำได้ แล้วก็ภารกิจของเมืองเมืองนั้นก็คือทำได้ครั้งเดียว โดยภารกิจของเมืองเมืองนั้นอ่ะ จะไม่มีเครื่องหมาย daily ตรงนี้ก็คือที่แปลว่าวันอ่ะ เดี๋ยวผมเลือกข้างล่างให้ดู เนี่ยมันจะเป็นเขียนว่า daily อย่างเงี้ย ก็คือเป็นภารกิจรายวัน ซึ่งเราจะทำได้ประมาณ สามสิบ ครั้งมั้งภารกิจไอ้พวกเนี้ย ภารกิจทำซ้ำพวกเนี้ย ก็คือถ้าเราทำครบแล้วเราก็จะรับต่อไม่ได้นะ อย่างผมตอนนี้คือของผมอ่ะ มันทำไว้แล้วไง คือมันทำครบแล้ว พอผมทำ quest เสร็จใช่ไหม ผมรับมาเกินอ่ะ แล้วทำเสร็จ มันก็รับไม่ได้นะ คือเนี่ยรับรางวัลไม่ได้ ต้องรอเปลี่ยนวันใหม่ ก็คือเวลาประมาณห้าทุ่มไทยนั่นเอง แล้วก็แต่ส่วนที่เป็นแบบสนามเนี่ย คำว่าสนามพวกเนี้ย มันจะเป็น quest ธรรมดา quest ตาม map มันจะมี quest ตาม map ด้วย ก็คือ สมมุติเราอยู่หุบเขาแป๊กก๊วยอ่ะคือหุบเขาแรกเริ่มต้น มันจะมี quest ที่ไม่มีไอเครื่องหมาย daily แบบเนี้ยขึ้น เราสามารถทำได้ วันละครั้งเอ้ย ครั้งเดียว น่าจะครั้งเดียว แล้วก็รับรับของเสร็จอะไรเงี้ยคือหายไปเลย อ่ะ แล้วต่อมาเกมนี้ การทำ quest นั้นเล่นกับเพื่อนสำคัญมาก โดย quest อ่ะ ถ้าเราอยู่บริเวณใกล้ๆเพื่อนนะครับเนี่ย อยู่ด้วยกันเงี้ย มันจะแชร์กัน มันจะแชร์กัน ก็คือสมมุติเพื่อนเราตีตายหนึ่งตัว แบบเรามีเพื่อนห้าคน ก็เท่ากับว่าแป๊บเดียวสกอร์มันจะขึ้นห้าเลย แป๊บเดียว กับเราตีคนเดียวอ่ะโคตรนาน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะมี quest ที่ชอบให้แบบเรามาคอยขุด ขุดพวกเนี้ย เก็บเกี่ยวสมุนไพรขุดแร่อะไรพวกเนี้ย มันจะต้องให้เราเก็บแบบยี่สิบครั้งสี่สิบครั้งอะไรเงี้ย ถ้าเก็บคนเดียวมันนาน แต่ทีนี้ถ้าเราเก็บกับเพื่อนอ่ะ แล้วเราเราต้องเก็บจุดใกล้ๆกันนะครับ เช่นแบบตรงนี้มีหนึ่งจุด ขยับตรงนี้มีอีกสองจุดเงี้ย อะไรประมาณเนี้ยหนึ่งจุดสองจุด มันจะทำให้เราแบบเก็บไวขึ้น แล้วอีกอย่างระหว่างทางมันจะมีกล่องนี้ด้วย ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ มันไม่ได้แบบของดีอะไรหรอกเสียเวลาเก็บ โดยเราสามารถดู ดูที่แผนที่ได้นะครับ โดยที่กดตรงเนี้ย ตรงชื่อเมือง ตรงชื่อแผนที่ตรงนี้นะครับ พอเรากดปุ๊บ มันก็จะมีเขียนอยู่ว่าเขตเก็บเกี่ยวเหมือง เอ็น พี ซี ชาวบ้านอะไรพวกเนี้ย เราก็ดูตรงไหนคือเหมือง เหมืองแร่ก็คือที่ขุด ขุดแร่ เก็บเกี่ยวก็คือเพื่อเก็บสมุนไพร พื้นที่รวมแก่น เป็นเหมือนเก็บ เก็บที่แบบเราไว้ up skill อะแต่ว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เราจะไปขุดแร่กับเก็บเกี่ยวซะมากกว่า แล้วก็ เออพอเรา อ่ะพอถึงเพื่อ quest เก็บเกี่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คือ มันมีผลนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นอยู่กับเพื่อนเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย quest เราจะแบบ ไว เพราะฉะนั้นเกมเนี้ย ให้รวมกลุ่มเล่นกับเพื่อนจะสนุกกว่า ทำให้แบบเล่นเกมเราเลิกเกมนี้ยาก เพราะว่าเรามีเพื่อนคอยรั้งไงแบบ เฮ้ย มึงชวนกูมาเล่น มึงก็อย่าเพิ่งเลิกอะไรประมาณนี้ โดยปาร์ตี้หนึ่งสูงสุดได้ห้าคนนะครับ คือมี สองสาม คนก็ได้ หรือเราจะคอยเนี่ย เชิญคนที่อยู่ใกล้ๆในพื้นที่ก็ได้นะครับ ซึ่งเขาจะรับปาร์ตี้กันนะครับ เพราะว่า quest มันจะไว ยกเว้นคนที่เขาเข้าปาร์ตี้แล้ว หรือยังอยู่คนเดียวแต่ไม่ได้ออกจากปาร์ตี้ เราก็จะเชิญเขาไม่ได้นะครับ เราสามารถกดเชิญอย่างเงี้ยได้เลย ต่อมาต่อมา เออ แล้วที่ผมอยากจะแนะนำเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ เกี่ยวกับชุดอาวุธชุดสวมใส่นะ อยากอยากจะแนะนำก็คือ ละมันจะมี quest อะคอยแจกของให้เราอยู่แล้วเพื่อภารกิจเนี่ยมันจะเนี่ยคอยแจกพวกเนี้ยแล้วบางครั้งมันก็จะมีเป็นแจกชุดให้เรา เอออย่างคำขอตอนเนี้ยมีแจกเป็นสร้อยคออะไรประมาณนี้ ก็คือ เราผมอยากให้ทุกคนเก็บไอ้สิ่งนี้ไว้ เดี๋ยวให้เข้าเข้าไปดู เนี่ยไอ้เพือกที่มันเขียนว่าหนังมังกร เกล็ดมังกร เขามังกรอะไรเงี้ย ให้เราเก็บไว้นะครับ ผมไม่อยากให้เราเอามาคราฟ เพราะว่าผมลองเอามาคราฟแล้วมัน <laughs> มัน มันก็ดีอะช่วงแรกๆเหมือนแบบอุ้ยได้ของขั้นสองขั้นสามอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ขั้นสองเนี่ยมันจะเป็นแบบเริ่มต้นให้เราเนี่ยเกล็ดให้เรามีเกล็ดมังกรหนึ่งชิ้น แล้วก็มีหินเงาจันทราอะไรพวกเนี้ย คือพวกเนี้ยมันหาไม่ยากหรอก แต่ไอไอเกล็ดมังกรเนี้ยหายาก แล้วเมื่อเราเอามาคราฟใช่ไหมทุกคน เราก็จะได้เป็นไม้เท้าหนึ่งอัน ถ้าเราอยากได้เลเวลสอง เราก็ต้องคราฟแบบนี้มาอีกหนึ่งอัน เท่ากับว่าเราใช้เกล็ดมังกรตรงนี้อีกหนึ่ง ก็เป็นสองชิ้นแล้วนะ ถึงจะได้ขั้นสองนี้ ซึ่ง quest อะเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ ต่อให้เราไม่กดสร้างนะ แน่ๆ เราจะได้ประมาณขั้นสองขั้นสามนะทุกคน ได้ประมาณขั้นสองขั้นสาม แล้วแค่เนี้ยพอแล้วนะ จริงๆอ่ะใช้แค่ขั้นสองก็พอ ก็คือแค่ทำ quest quest แจกมาโดยที่เราไม่ต้องไป craft เองเลยนะ ขั้นสองแล้วบวกห้า ซึ่งถ้าขั้นสองบวกห้า มันได้พลังโจมตีเยอะกว่าขั้นสี่ คือเนี่ยผมใส่ขั้นสองบวกห้าอยู่ คือพลังมันเยอะกว่าขั้นสี่ต้องสามร้อยอ่ะ ก็คือถ้าเอาบวกเอาขั้นสี่ไปบวกมันได้เยอะกว่าก็จริง แต่คือกว่าเราจะได้ขั้นนั้นอ่ะ เราเก็บ เราเก็บเอาไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เกล็ดมังกร หนังมังกร หนังมังกรนะ แล้วก็ สร้อยคอ เพื่อเขามังกรชั้นดีอะไรเงี้ย เราเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ไปผสาน ผสานคือ แบบ เอ่อ ผสานปุ๊บ คือการที่แบบเราเอาของแบบสี สีเดียวกันอย่างเงี้ย สี่ชิ้นมาใส่ แล้วเราก็มาลุ้นผสมอะลุ้นให้มันกลายเป็นสีฟ้า คือขั้นที่สูงกว่า แต่อัตราสำเร็จอะมันน้อย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็ คือมันดีกว่าเรามานั่งใช้ของเขียวอะ แล้วก็เวลาตีบวก อย่าบวกเกินห้านะทุกคน อย่าบวกเกินห้าเดี๋ยวจะแตก เสริมพลัง อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพอเนี่ย พอถึงเราถึงบวกห้าเราจะไปบวกหก มันจะบอกโอกาสสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเนี่ยไอ้ออร่าแดงๆเนี่ย คือถ้าเราบวกไปอ่ะ ถ้าเราไม่ติดมันแตก แต่ช่วงหนึ่ง หนึ่งถึงสาม ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกสี่ไปห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแนะนำบวกแค่บวกห้าพอ แนะนำตอนแรกบวกแค่อาวุธพอ ชุดเชิ้ตไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปรีบบวกมัน เพราะว่าถ้าเราบวกมันแล้วอ่ะ อ่ะ ตอนสร้างเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าสมมุติเราเสื้อ สมมุติเสื้อ ตอนแรกผมใส่ขั้นสอง ผมบวกห้าไปแล้ว แล้วผมได้ชุดแบบขั้นสองเนี้ยอีกตัวหนึ่ง เพื่อจะสามารถทำเป็นขั้นสามได้อะ ถ้าเกิดผมใส่บวกสอง เอ้ย ขั้นสองบวกห้าไว้ แล้วอีกอันหนึ่ง แล้วผมอยากข้ามไปเป็นขั้นสามใช่ไหม แบบอยากให้มันเป็นสามขีดอย่างเงี้ย ไอ้บวกห้าที่ผมบวกไว้อะมันจะหายไปเลย ก็เลยแนะนำว่า ยังไม่ต้องรีบบวก ก็คือรอให้แบบทำรอแบบตีไปเรื่อยๆ quest มันแจกมาได้สักประมาณขั้นสามแล้วค่อยบวก ผมก็จะบวกเนี่ยรองเท้ารองเท้าของผมมันได้ ของผมมันเป็นรองเท้ากับเสื้อแล้วไง บวก ขั้นสามแล้วผมก็เลยบวกห้าไปเลย อันนี้ขั้นสองผมเลยยังไม่บวก แต่อาวุธอะแค่บวกสองก็พอ เพราะว่าอาวุธมันไม่ค่อยแจก อาวุธมันแจกน้อย แล้วก็อยากเตือนทุกคนว่าอย่าอย่าอย่าไปกดอย่างเงี้ยเยอะ อย่าไปกดดูอย่างเงี้ยเยอะนะ เพราะว่าบางครั้งอะ เราเห็นเงี้ย เอ้ย มันตั้งขายได้เว้ย อยากลองขาย เราต้องกดไปที่ตลาดนะ แต่บางครั้งอะสมองเรามันสั่งคำว่าขาย ไปกดขายเว้ยทุกคน เราได้ตังค์แค่สองเหรียญเหรียญเนี่ย ไอ้ตังค์ในเกมแค่สองพันนะทุกคน หายไปเลย ผมหายไปแล้ว อาวุธขั้นสองหายไปอันหนึ่ง ความโง่ของตัวเองล้วนๆ แล้วก็สิ่งที่อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการสุ่มกาชาในเกมนี้ เอ้ย เดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่า มันจะได้แบบคนเข้ามาดู มันได้ไม่ไม่งงไง ให้ให้มันแยกเป็นส่วนๆไป แล้วก็ มาแนะนำต่อการเก็บแร่ในเกมนี้นะทุกคน ก็คือให้เราไปเก็บเขต มันจะมีเหมืองแร่เก็บ เหมืองแร่ พื้นที่เหมืองแร่ พื้นที่เก็บเกี่ยว แล้วก็พื้นที่รวมแก่น รวม โดยการเก็บเพื่อพวกเนี้ย เออเอาไปตรงไหนดีว่า ใกล้ๆหน่อย ขอไปตรงนี้ละกันนะ ทุกคน โอเค ผมไปตรงนี้ละกัน ปุ๊บ ชุบ นี่ภาพมันสวยนะทุกคน แล้วก็ระหว่างทาง โดยเกมนี้มันจะมีสัตว์วิญญาณนะทุกคน โดยของที่เราใส่ให้สัตว์วิญญาณแล้วอ่ะ เราจะไม่สามารถถอดออกได้นะ สามารถเปลี่ยนได้โดยการที่ใส่ทับลงไปเท่านั้น โดยเข้าไปที่กระเป๋าทุกคน แล้วก็แบบเนี่ย หินวิญญาณเงี้ย แต่ผมไม่มีแล้วไง ผมก็เลยทำให้ดูไม่ได้ โดยการเก็บแร่ เก็บสมุนไพรอะไรพวกนี้ทุกคน ไอออร่าสีฟ้าฟ้าเนี่ย สีฟ้า สีเขียว สีขาวเนี่ย มีผลต่อของเก็บนะครับ ก็คือถ้าเราเก็บสีขาวเนี่ย มันก็จะได้ของประเภทประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ผสาน บทพัน เอ้ย ไม่ใช่ สร้างวัสดุประดิษฐ์ ก็คือมันจะได้เป็นเศษอย่างเงี้ย เศษขาวๆอย่างเงี้ยทุกคน แล้วเราก็สามารถสร้าง กลายเป็น สมุนไพรสีขาวเต็มชิ้นได้ มันจะเป็นเศษแล้วก็ค่อยเป็นเต็มชิ้น แต่ถ้าเราไปเก็บเพื่อ สีเขียวเงี้ย มันก็จะได้เป็นสีเขียวมาเลย ถ้าไปเก็บสีฟ้า มันก็จะมีโอกาสได้ของที่เป็นสีฟ้านั่นเอง เนี่ย อ่ะ อันนี้สีขาวช่างมัน เดี๋ยวเรามาลองสีฟ้าเลยทุกคน ใช้เวลาเก็บเท่ากันนะ สี สีมากน้อยไม่เกี่ยว ใช้เวลาเก็บเท่ากัน โดยให้เราเก็บตามที่เราต้องใช้นะ โดยแรกๆอ่ะ เราจะใช้แค่สีขาวไปหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งถึงสิบอ่ะ น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าผมก็ยังอัพถึงแค่เลเวลสิบ การฝึกฝนเนี่ย พวกสวะสภาวะพวกเนี้ย เนี่ย ผมยังใช้แต่สีขาวอยู่เลย จนต้องน่าเนี่ย พอเป็นเลเวลสิบแล้วมันถึงจะเริ่มใช้อ่ะ แต่ว่าการอัพพวกนี้ต้องให้เวลสิบเท่ากันก่อนมันถึงจะเลื่อนขั้นได้ ต่อมากินแนะนำอะไรต่อดีนะ เนี่ยมันจะได้เป็นสีเขียวๆแล้วมีโอกาสได้สีฟ้าด้วย แล้วก็เกมนี้ผมยังไม่ได้เข้าเข้าแคนนะทุกคน ผมเลยไม่รู้ว่ามันมีผลดีอะไร ผมยังไม่ได้เข้า แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเกริ่นเรื่องเงินให้ก่อนดีกว่า อ่ะ เกริ่นเกริ่นท้ายๆไป โดยตอนนี้ในตลาดอย่างเงี้ย มันยังไม่มีของอะไรขายเลยใช่ไหม แต่มันดีตรงที่อย่างหนึ่งว่าตลาดในเกมนี้มันตั้งราคาขายได้ตามใจต้องการเลย อารมณ์เหมือนแบบเราอยากจะซื้อเหรียญทองอ่ะ ซื้อเหรียญทองกันในราคาถูกๆแบบ ใครที่เป็นสายฟรีแล้วแบบฟาร์มของมาขาย แล้วก็ได้เหรียญเงินมาแล้วอยากเอาไปขายต่ออะไรประมาณเนี้ย ก็คืออาจจะทำอย่างนี้ได้แบบตั้งตั้งราคาเกินๆไว้แล้วก็ให้คนมาซื้อ แต่ว่าภาษีเกมนี้ค่อนข้างแพงนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรารับมาโดนหัก ยี่สิบห้า ไปขายให้เขาโดนหักไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โห หนักหน่วงเหมือนกัน อ่า ต่อมา ต่อมา อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน โดยก่อนอื่นแรกๆอ่ะ ไม่อยากให้ทุกคนเอาเกล็ดมังกรมาใช้ ไอ้เพื่อเกล็ดมังกรเขามังกรอ่ะ นี่คือการแนะนำของผม เนี่ย ไอ้เพื่อเกล็ดมังกร หนังมังกร หนังมังกร แล้วก็เขามังกร ไม่อยากให้เอามาใช้ อยากให้เก็บไว้ผสมเป็นสีฟ้า คือแรกๆผมใช้สะเบิด ใช้แม่งหมดเลย มีอะไรแม่งใช้ให้หมด แล้วก็การเก็บพวกนี้ก็คือ เราสามารถเก็บได้ทั้งวี่ทั้งวันเลย เราสามารถกดออโต้ไว้ได้ เนี่ย ปล่อยให้มันเก็บเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยทุกคน ระหว่างเรานอน เปิดคอมไว้ เปิดโทรศัพท์ไว้ โอเค โดยหลักๆก็คือ แรกๆก็จะมาแนะนำว่าให้ตัวเราอะเล่นกับเพื่อน แล้วก็เกมนี้มันจะมีระบบเนี่ย ไอ้กระโดดเหินๆอะไรพวกเนี้ย เราสามารถ มันจะมี quest เนี่ย ไอ้ quest แดงๆพวกเนี้ย มันจะมี quest บางอย่างที่มันให้เป็น quest ตรวจสอบ โดยมันจะวิ่งพาเรามาจุดหนึ่ง แล้วมันจะเป็นเหมือนป้ายบอกทางอะเวลาป้ายบอกทิศทางเหมือนในในหนังอะไรประมาณนี้แบบ ทางซ้ายไปเมืองนี้ ทางขวาไปเมืองเนี้ย แล้วเราให้เราคอยแบบมองหาสูงๆทุกคน มองสูงๆไว้ แล้วเราจะเห็นเป็นออร่าสีแดงๆเนี่ย ปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีขาวอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราทำ quest อะแล้วมันเป็นจุดที่เราต้องไปอะมันจะกลายเป็นสีแดงๆ แล้วก็มีไฟวนๆอยู่รอบๆ เราก็ทำการกระโดดอย่างเงี้ย ปุ๊บ กดสองที กระโดดขึ้นไปปุ๊บแล้วเราก็ไปเก็บสมมุติอันนี้คือสีแดงเป็นออร่าสีแดงเป็น quest เราเราก็ไปเก็บ แล้ว quest มันก็จะเสร็จ พอ quest เสร็จปุ๊บ เราต้องลงไปเดินข้างล่างก่อนนะทุกคน เราถึงจะไป quest ต่อไปได้ แบบให้มันเดินอัตโนมัติอะแต่ถ้าเราอยู่บนภูเขาอย่างเงี้ยมันจะไม่เดินอัตโนมัติให้เรา โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ นี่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 แร่สีฟ้าทุกคนแร่สีฟ้าอ่ะนึกว่าสีฟ้าสีเขียว โอเค บ๊ายบาย